ข้อ สามสิบสาม ให้แท่งแก้วเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่กว้าง A ยาว สอง รูท สาม A ดัชนีหักเหของแก้วนี้คือรูทสาม แสงจะเคลื่อนที่ในทางในแก้วนะครับเป็นระยะทางเท่าไร กอไก่ A ขอไข่ สอง A คอควาย สาม A งองู สี่ A นะครับ โจทย์ถามว่าแสงจะเคลื่อนที่ในแท่งแก้วเป็นระยะทางเท่าใด ก่อนอื่นเลยเนี่ยครับ แสงนะครับจะเกิดการหักเหเข้ามานะครับ มุม มุมตกกระทบนะครับ มุมตกกระทบตรงนี้คือ หกสิบ องศานะครับ เราจะมาหามุมหักเหนะครับ ว่าแสงจะใช้มุมหักเหไปเท่าไหร่ สมมุติว่าแสงหักเหไปด้านด้านด้านนี้นะครับ ให้ ให้ให้ตัวกลางที่หนึ่งคืออากาศนะครับ และแท่งแก้วเป็นตัวกลางที่สองนะครับ เราก็ใช้กฎของสเนลครับ กฎของสเนลกล่าวว่า เอ็น สอง ส่วนด้วย เอ็น หนึ่ง เท่ากับ sin เซตาหนึ่ง ส่วน sin เซตาสองนะครับ เอ็น สอง ก็คือดัชนีหักเหของแท่งแก้ว ซึ่งโจทย์กำหนดว่าคือ square root สามนะครับ ส่วน เอ็น หนึ่ง คือดัชนีหักเหของอากาศ ซึ่งก็คือหนึ่งนะครับ เท่ากับ sin เซตาหนึ่ง เซตาหนึ่งก็คือมุมตกกระทบนะครับ ก็คือ sin หกสิบ องศานะครับ หารด้วย sin เซตาสอง เซตาสองคือมุมหักเห คือมุมนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้น sin เซตาสองเราไม่รู้ก็ติดค่าเซตาสองไว้ก่อน เราจะหาเซตาสองกันนะครับ ดังนั้นจะได้ว่า root สามนะครับ เท่ากับ sin หกสิบ sin หกสิบ ก็คือ root สามส่วนสองนะครับ หารด้วย sin เซตาสองนะครับ เราย้ายเซตาเอ่อเราตัด square root สามก่อนก็ได้ครับ เอา root สามหารทั้งสองข้าง ข้างนี้ก็จะเหลือหนึ่งส่วนสองไปนะครับ เราก็จะได้ว่า sin เซตาสองเท่ากับหนึ่งส่วนสอง ดังนั้นเซตาสองจึงเท่ากับสามสิบองศานะครับ เนื่องจากไซน์สามสิบองศาเท่ากับหนึ่งส่วนสอง ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่ามุมนี้นี้นะครับคือมุมสามสิบองศานะครับ ต่อมาเราก็จะมาดูกันครับว่า แสงจะเดินทางอย่างไรต่อนะครับ ดังนั้นถ้ามุมนี้สามสิบองศา ผมว่าตรงนี้ให้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก จะได้ว่ามุมนี้ก็คือมุมขนาดหกสิบองศา แสงก็จะเดินทางหักเหเข้ามาแล้วมาตกกระทบตรงนี้ด้วยขนาดหกสิบองศานั่นเองนะครับ ต่อมาแสงมีสองทางเลือกครับว่าอาจจะหักเหออกไปข้างนอกเลย หรืออาจจะเกิดการสะท้อนกลับหมดก็ได้ในกรณีที่มุมหกสิบองศานี้เกินค่ามุมวิกฤตนะครับ ดังนั้นเราสมมุติให้สมมุติให้มันหักเหออกไปด้านนอกก่อนก็ได้นะครับโดยเราอาศัยกฎของสเนลเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้มารอบที่สองกฎของสเนลจะได้ว่า n สองส่วน n หนึ่งเท่ากับ sin เซตา หนึ่งหารด้วย sin เซตาสองนะครับ n สองก็คือ root สามถูกไหมครับ n ของแท่งแก้วส่วน n ของอากาศก็คือหนึ่งนะครับเท่ากับ sin เซตาหนึ่ง sin เซตาหนึ่งคือ sin ของ ด้านอากาศนะครับก็คือมุมที่จะหักเหออกไปนะครับ สมมุติมันหักเหออกไปนี้นี่ก็เป็น sin เซตาหนึ่ง หารด้วย sin เซตาสองคือเซตาของมุมที่อยู่ภายในแท่งแก้วก็คือหกสิบองศานะครับ ดังนั้นจะได้ว่า sin เซตาหนึ่งนะครับก็คือย้ายอันนี้ขึ้นไปคูณก็คือ root สามคูณด้วย sin หกสิบองศา จะได้ว่า sin เซตาหนึ่งเท่ากับ root สามคูณด้วย sin หกสิบองศาคือ root สามส่วนสอง ดังนั้น sin เซตาหนึ่งเท่ากับสามส่วนสอง ซึ่งโดยปกติแล้ว ค่า sin จะมีค่าได้อยู่ระหว่าง หนึ่งกับลบหนึ่งดังนั้น sin สามส่วนสองเอ่อ sin เซตาหนึ่งเท่ากับสามส่วนสองแสดงว่า เซตาหนึ่งนี้ไม่มีจริงนะครับไม่มีเซตาหนึ่ง ดังนั้นการที่ไม่มีเซตาหนึ่งเนี่ยครับแปลว่ามุมขนาดหกสิบองศานี้เกินมุมวิกฤตนั่นเองตรงนี้ไม่เกิดนะครับแสงจะไม่เดินทางออกไปข้างนอกนะครับเนื่องจากว่า หกสิบองศานี้เกินมุมวิกฤต ในเมื่อเกินมุมวิกฤตนะครับก็จะเกิดปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือการสะท้อนกลับหมดนั่นเองการสะท้อนกลับหมด อากาศก็จะเดินทางเข้ามาภายในแท่งแก้วเหมือนเดิมครับด้วยมุมตรงนี้หกสิบองศาเนื่องจากเป็นการสะท้อนครับ เมื่อมาถึงตรงนี้แล้ว มุมตกกระทบตรงนี้ก็จะเป็นขนาดหกสิบองศาเช่นกันนะครับเนื่องจากเป็นมุมแย้งมุมแย้งกับมุมนี้นะครับมุมนี้กับมุมนี้แย้งกันดังนั้นจะมีขนาดเท่ากันนะครับคือหกสิบองศา หกสิบองศาก็เกินมุมวิกฤตนะครับดังนั้นก็จะเกิดการสะท้อนกลับหมด อีกรอบหนึ่งไปเรื่อยๆครับ ด้วยตรงนี้ขนาดหกสิบองศาดังนั้นเส้นทางการเดินทางของแสงนะครับก็จะ เดินทางเข้ามาในแท่งแก้วตรงจุดนี้ วิ่งมาสะท้อนกลับหมดที่ตรงนี้และสะท้อนกลับหมดอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะออกไปข้างนอกครับโจทย์ถามว่าแสงจะเดินทางในแท่งแก้ว เป็นระยะทางเท่าไหร่นะครับดังนั้นเราจะต้องหาผลรวมของระยะทางทั้งหมดตรงนี้ตรงนี้และตรงนี้ทั้งหมดสามส่วนด้วยกันนะครับ ดังนั้นเราจะใช้ ตรีโกณมิติในการหานะครับโดยตรงนี้นะครับเราพิจารณา ช่วงแรกช่วงการเดินทางแรกนี้ช่วงนี้นะครับเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับที่มีมุมตรงนี้สามสิบองศาและมีความยาวด้านตรงนี้คือ a ส่วนสองตามที่โจทย์กำหนดนะครับ ดังนั้นถ้าเราพิจารณานะครับ จะได้ว่าเส้นทางที่หนึ่งเนี่ยก็เสมือนว่ามีสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ นี่สามสิบองศานี่มุมฉากและนี่ขนาด a ส่วนสองเราจะหาความยาวด้านด้านนี้ นะครับให้สมมุติว่าให้เป็น x หนึ่ง นะครับ จะใช้มุมไซน์สามสิบองศาครับไซน์ก็คือข้ามนะครับข้ามของมุมนี้หารด้วยตรงข้ามของด้านประกอบด้านตรงข้ามมุมฉาก ก็คือ ไซน์คือข้ามฉากคือ a ส่วนสองหารด้วย x ไซน์สามสิบองศามีค่าหนึ่งส่วนสองครับหนึ่งส่วนสองเท่ากับ a ส่วนสองหารด้วย x ดังนั้นเราย้ายข้างขึ้นไปคูณครับจะได้ว่า หนึ่งส่วนสอง x นะครับเท่ากับ a ส่วนสองดังนั้นจะได้ว่า x หนึ่ง นี้เท่ากับ a นะครับดังนั้นแปลว่าเราได้ระยะทางตรงนี้แล้วนะครับว่าเท่ากับ a นะครับนี่คือระยะทางช่วงแรก ต่อมาครับเราจะมาดูระยะทางช่วงที่สองกันว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเราต่อเส้นลงมานิดนึงนะครับ ตรงนี้จะได้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเช่นกันที่มีมุมตรงนี้หกสิบองศานะครับและมีด้านความยาวด้านตรงนี้นะครับคือ a ก็คือความยาวของแท่งแก้วนั่นเองดังนั้นตรงนี้นะครับรูปที่สองเราจะได้สามเหลี่ยมดังนี้ครับก็คือ สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับที่มีตรงนี้ยาว a มีมุมขนาดสามสิบองศากับหกสิบองศาครับเราจะหาด้านความยาวด้าน x สองก็คือความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากตรงนี้นะครับ ก็คือความยาว x สอง ตรงนี้นะครับ เราก็ใช้ไซน์มุมสามสิบองศาก็ได้ครับไซน์สามสิบองศาก็เท่ากับด้านตรงข้ามของมุมสามสิบองศาคือ a หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากคือ x สอง นะครับ ไซน์สามสิบองศาเท่ากับหนึ่งส่วนสองนะครับ ดังนั้นเราจะได้ว่า หนึ่งส่วนสอง x สอง เท่ากับ a นะครับ คือย้าย x สอง ขึ้นไปคูณด้านนี้เราจะได้ว่า x สอง มีความยาวเท่ากับ สอง เอ นั่นเอง นะครับ x สอง มีความยาวเท่ากับ สอง เอ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าเส้นทางตรงนี้ยาว สอง เอ นะครับ ต่อมาครับเราดูเส้นทางส่วนสุดท้ายครับส่วนส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ ตรงนี้เป็นมุมฉากเหมือนกันตรงนี้ขนาดสามสิบองศานะครับ มันก็คือสามเหลี่ยม รูปเดียวกันกับสามเหลี่ยมรูปแรกนั่นเองครับเป็นสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการเลยดังนั้นด้านตรงนี้ก็ยาว A นะครับ ดังนั้นจะสรุปได้ว่าแสงนะครับเดินทางเป็นระยะทางทั้งหมดจากตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้แล้วตรงนี้มาตรงนี้ก็คือ a บวก สอง เอ บวก a เป็นระยะทางทั้งหมด สี่ เอ นั่นเองครับ ข้อนี้จึงตอบตัวเลือกงองูครับคือ สี่ เอ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือว่าเราก็ต้องวาดทางเดินแสงนะครับก็คือ แสงเริ่มจากเข้า หักเหเข้ามาตรงนี้นะครับก็หามุมหักเหโดยใช้กฎของสเนลกฎของสเนลก็คือ เอ็น สอง ส่วน เอ็น หนึ่ง เท่ากับ sin เซตาหนึ่งส่วน sin เซตาสองตรงนี้จะได้ว่าเซตาสองคือสามสิบองศาครับจากนั้นสามสิบองศาเราก็ ลากทางเดินของแสงวิ่งไปชนกับขอบของแท่งแก้ว แล้วทำให้เกิดมุมตรงนี้คือมุมหกสิบองศานะครับ เราก็จะพิจารณาว่ามุมนี้ เป็นมุมที่เกินมุมวิกฤตหรือเปล่า โดยใช้อาจจะใช้ การหาสมมุติว่าให้มันหักเหออกไปโดยปกติก็ได้ครับ ดังนั้นเมื่อเราสมมุติว่ามันหักเหออกไปโดยปกติ แต่พบว่าไม่มีค่ามุมเซตาที่สอดคล้อง ดังนั้นแสดงว่าค่ามุมนี้ไม่ได้ทำให้เกิดการหักเห ก็คือจะเกิดการสะท้อนกลับหมดแทนนั่นเองครับ ในเมื่อตรงนี้สะท้อนกลับหมด ตรงนี้ก็เลยมีมุมขนาด หกสิบ องศา ตรงนี้ขนาด หกสิบ องศาเท่ากันเพราะเป็นมุมแย้งนะครับ ดังนั้นตรงนี้จึงเกินมุมวิกฤตเช่นกัน ก็จะเกิดการสะท้อนกลับหมดอีกทีหนึ่ง จากนั้นเราจะใช้สามเหลี่ยมมุมฉากและตรีโกณมิติในการหาความยาว ของเส้นทางการเดินของแสงได้มาทั้งหมด สี่ เอ ตอบข้ององู สี่ เอ ครับ